คำเผยพระวจนะของ Cr.Lana Vawser ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า จงอุทิศตัวและร้องออกมา มีการเคลื่อนไหวเร่งปฏิกิริยาของพระวิญญาณของเราเหนือเจ้า วันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาหาฉันด้วยน้ำหนักที่มาก พร้อมกับความรู้สึกถึงการเรียกร้องอันแรงกล้าจากพระทัยของพระองค์ถึงประชากรของพระองค์ มันเป็นการเรียกร้องที่ดังก้องกังวาน และมาพร้อมกับความรู้สึกเร่งด่วนอย่างแรงกล้า เป็นความเร่งด่วนที่เรียกเราให้เข้าไปลึกขึ้นในการร้องเรียกหาพระองค์ และการประทับอยู่ของพระองค์ เป็นความเร่งด่วนที่เติมเต็มบรรยากาศด้วยความคาดหวังที่จะได้เห็นพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวในแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นมาก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ แต่ความรู้สึกนั้นโอบล้อมฉันอย่างแน่นแฟ้นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ของน้ำหนักแห่งพระสิริของพระองค์ การหลั่งไหลของพระวิญญาณของพระองค์ในแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยเห็น และพระวิญญาณของพระเจ้าพาเราเข้าไปลึกขึ้นในหัวใจของพระองค์ และการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณของพระองค์ในท่ามกลางเรา ขณะที่ฉันเอนกายลงและฟังพระเจ้า ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า เวลาเร่งด่วน เวลาเร่งด่วน เรากำลังจะเทวิญญาณของเราออกมาในแบบที่พวกเจ้าไม่เคยเห็น เรากำลังจะมาพร้อมกับพลังและน้ำหนักของพระสิริของเราในแบบที่พวกเจ้าไม่เคยเห็น เราบอกพวกเจ้าว่าประชากรของเรา เราจะมาพร้อมหรือไม่ก็ตาม เราจะมาพร้อมหรือไม่ก็ตาม เราจะเทออกมาอย่างทรงพลังจนเจ้าต้องพร้อมที่จะโอบรับและแบกรับสิ่งที่เรากำลังเทออกมา เพราะเราบอกกับพวกเจ้าว่าท่าทางและตำแหน่งของเจ้าต่อหน้าเราตอนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อที่จะเอนกายเข้าไปและฟังสิ่งที่เราพูด เพราะเรากำลังจะเทออกมาอย่างทรงพลังจนถุงหนังเก่าไม่สามารถบรรจุไวน์ใหม่ที่เรากำลังเทออกมาได้ เราจะเทพระวิญญาณของเราลงมาในลักษณะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในคริสตจักรของเรา และเปิดทางให้กับพระสิริของเรา เรากำลังจะเทพระวิญญาณของเราลงมาในลักษณะที่สำคัญมาก ซึ่งจะทำให้คริสตจักรของเราสั่นคลอนอีกครั้ง เราได้เรียกแล้วเรียกอีก เรียกแล้วเรียกอีก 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 เตรียมตัวให้พร้อม วางตำแหน่งตัวเองให้พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณของเรา เราบอกเจ้าว่าเวลานั้นมาถึงแล้ว และเราจะมาในวิธีที่ทรงพลังท่ามกลางเจ้า เพื่อเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระเจ้า เราบอกเจ้าว่าเมื่อเราเข้ามาด้วยพลังและฤทธิเดชในยุคนี้ ทุกสิ่งที่สร้างขึ้นบนผืนทรายก็จะสั่นคลอน เราบอกเจ้าว่าทุกสิ่งที่สร้างขึ้นบนมนุษย์จะไม่สามารถแบกรับพระสิริของเรา และการมีอยู่ของเราที่กำลังรุกรานในลักษณะเร่งด่วนได้ เพราะว่าเราบอกเจ้าว่าเรากำลังจะประทับตาผู้คนของเราในชั่วโมงนี้ด้วยไฟของเรา ไฟของผู้กลั่นของเรา และเรากำลังสร้างคริสตจักรที่ดำเนินไปในความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ มีการสั่นสะเทือนครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งกับเจ้า นั่นคือคริสตจักรของเรา นั่นคือการสั่นสะเทือนของความมหัศจรรย์ของเรา นั่นคือการสั่นสะเทือนของความยำเกรงของเรา นั่นคือการสั่นสะเทือนของพระสิริของเรา ที่ซึ่งสิ่งต่างๆถูกซ่อนไว้ในความมืดมิด และเราเรียกพวกมันออกมาสู่ความสว่าง แต่กลับไม่ได้ยิน เจ้าจะเห็นสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่มากถูกนำขึ้นมาในความสว่างและเจิดจ้า จะเห็นความอยุติธรรมมากขึ้น ซึ่งพบกับความยุติธรรมของเราในทุกวันนี้ เพราะเราบอกเจ้าว่าวิธีที่เราเทออกไปนั้นจะนำความชัดเจนมาสู่เจ้าสาวของเรา ว่าใครอยู่ฝ่ายเรา ยืนเคียงข้างเรา ยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของเรา และยืนหยัดอยู่เพื่อความจริงของเรา และใครที่ไม่ทำ เพราะเขามีสิ่งต่างๆมากมาย ซ่อนอยู่หลังพระนามของเรา แต่กลับไม่รู้จักเรา โอ้ น้ำหนักของพระสิริของเราที่กำลังมาถึง โอ้ น้ำหนักของพลังและพลังที่หลั่งไหลออกมา ซึ่งกำลังจะท่วมคริสตจักรของเราในเวลานี้ เราเรียกเจ้าประชากรของเราให้ลุกขึ้นและยืนหยัดอย่างกล้าหาญและใช้ชีวิตด้วยความยำเกรงและความประหลาดใจ และเราบอกเจ้าว่าเมื่อน้ำหนักของการเป็นอยู่ของเราที่เพิ่มขึ้นในเดือนและปีที่กำลังจะมาถึงนี้ จะเห็นได้ชัดว่าใครบ้างที่ไม่เคยมีชีวิตอยู่ต่อหน้าเราด้วยความยำเกรงและความประหลาดใจว่าเราเป็นใคร เพราะความหิวโหยในพลังได้ผลักดันคนจำนวนมาก แต่เราบอกกับเจ้าว่าเรากำลังสร้างคนขึ้นมาที่จะดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์และฤทธานุภาพของเรา ประชากรของเราเอ๋ย จงฟังเรา อย่าหันหูของเจ้าจากวิญญาณของเรา ฟังเสียงของเรา เรากำลังเรียกเจ้าให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อุทิศตัว ร้องเรียกเรา และมาหาเรา และอนุญาตให้เราตรวจสอบเจ้าอีกครั้ง ในพระสิริที่เจิดจ้าของการทรงสถิตของเรา เพราะมีการเคลื่อนไหวเร่งด่วนของพระวิญญาณของเราเหนือเจ้า และโอ้ พระสิริของการสถิตที่เต็มล้นอยู่ของเราที่เจ้าจะได้รับ แต่เรากำลังมาอย่างรวดเร็วเพื่อจะจัดการกับชื่อเสียงและการบงการในพื้นที่ที่มีการทรงสถิตของเรา เราได้ร้องเรียกและร้องเรียก และตอนนี้เราจะมาอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูความยำเกรงพระเจ้า ลึกลงไปอีก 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 ออกไปและอธิษฐาน เร็วเข้าและอธิษฐาน เราจะมาพร้อมหรือไม่ก็ตาม จงลุกขึ้นจัดแนว จงลุกขึ้นและจัดแนว เรากำลังให้กำเนิดความสิ้นหวังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในผู้คนของเรา เจ้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการคลอดบุตรนั้นหรือไม่ เจ้ารู้สึกถึงความเข้มข้นที่เพิ่มขึ้นในจิตวิญญาณหรือไม่ เราบอกเจ้าอีกครั้งว่า ประชากรของเราจงทิ้งสิ่งที่ขัดขวางและบาปที่พัวพันทั้งหมด และวิ่งด้วยความเพียรพยายามในเส้นทางที่กำหนดไว้สำหรับเจ้า โดยจับจ้องไปที่เราผู้บุกเบิกและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเจ้าสมบูรณ์ ประชากรของเราเอ๋ย จงทิ้งมันไป ทิ้งมันไป หยุดเต้นรำกับความมืดและทิ้งมันไป ความสั่นสะเทือนกำลังเกิดขึ้นกับเจ้าในเวลานี้ คริสตจักรของเรา ความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในที่ประทับของเรา เมื่อพระสิริของเราสำแดงออกมา จงอุทิศตัวให้บริสุทธิ์ เพราะพรุ่งนี้เราจะทำการอัศจรรย์ท่ามกลางพวกเจ้า โยชูวาบทที่3ข้อ5วันแห่งความยำเกรงพระเจ้ากำลังมาถึงเจ้าแล้ว เมื่อเราปลดปล่อยเสียงคำรามของเราจากสวรรค์เหนือผู้คนของเรา และความสั่นสะเทือนของความยำเกรงก็เริ่มต้นขึ้น และวันยิ่งใหญ่ที่สุดของการหลั่งไหลของพระวิญญาณ และพระสิริของเราก็ถูกปลดปล่อยออกมา เราได้เคลื่อนไหวในคริสตจักรของเราในแบบที่สวยงาม คลื่นยักษ์แห่งพระสิริของเรากำลังจะเข้ามาในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้ที่มีหูที่จะฟังก็จงฟัง เรากำลังมา เรากำลังมา นี่คือการเคลื่อนไหวเร่งด่วนของพระวิญญาณของเราที่จะทำให้เรากลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งในคริสตจักรของเรา พร้อมหรือไม่ เรามาแล้ว